อยู่มานานแล้วออกไปโชคดีนะ ครับ
พี่ครับขอโทษครับรับสมัครงานหรือเปล่าครับ
อ๋อพี่มีคนช่วยแล้วอะค่ะ
นะครับพี่ครับช่วยผมหน่อยเลยครับ
ไม่รับหรอกค่ะน้องคะ
นะครับ ขอโทษครับที่นี่รับสมัครพนักงานหรือเปล่าครับ
ไม่รับค่ะ
ช่วยผมหน่อยเลยครับ
ไม่รับ
นะครับช่วยผมหน่อยครับ
ไม่รับค่ะ
ครับผม เฮ้ยเปิดประตูดิวะได้ยินไหมเนี่ย
มีอะไรวะเคาะประตูอยู่ได้
นี่มันบ้านของกูมึงเข้ามาในบ้านของกูทำไม
มึงเข้าใจอะไรผิดแล้วแหละเนี่ยบ้านของกู อ๋อที่คนแถวเนี้ยเรียกมึงว่าไอ้ขี้คุกอ่ะสมควรแล้วล่ะ มึง มึงจะทำอะไรกู
เฮ้ยคุณคุณกระเป๋าตังค์ตกอ่ะ อันนี้ใช่กระเป๋าตังค์คุณหรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ นายนาย เราขอบคุณมากนะ ไม่งั้นเงินเดือนของเราเดือนเนี้ยหมดแน่เลยอะ
อืมไม่เป็นไรถือว่าจะช่วยกันไป
เราอะชื่อไม้นะ นายกำลังจะไปไหนเนี่ย
เราต๊อดเราไม่มีบ้านหรอกเราก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกัน
อืมแล้วนายไม่ได้ทำงานเหรอ พอดีที่ร้านที่เราทำงานอยู่อ่ะเขาขาดคนนายไปทำงานกับเราเปล่า
เฮ้ยจริงดิ งั้นเราขอไปทำงานด้วยนะ
ได้
ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
ผู้จัดการสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ในตอส ฉันผิดหวังในตัวนายมากเลยนะ ที่นายขโมยเงินร้านน่ะ
ผมไม่ได้ขโมยนะครับ
นายไม่ต้องมาแก้ตัว
จริงๆนะครับผมไม่ได้ขโมยเลยครับ
นายออกไปเลย นายมันไอ้ขี้คุก
ผมไม่ได้ขโมยนะครับ
หรือจะให้ฉันแจ้งตำรวจ ออกไป
ฮัลโหลครับ
ใช่ในตอนหรือเปล่า
ครับใช่ครับ
คือนายกลับมาทำงานที่ร้านเหมือนเดิมแล้วหรือเปล่า
เออแล้วนายไม้ล่ะครับ
ไอ้ไม้ นายกำลังทำอะไรในไม้
เปล่าเปล่านี่ครับผมไม่ได้ทำอะไรนี่ครับ
นายจะมาโกหกหน้าด้านๆอีกเหรอ นายขโมยเงินอยู่เนี่ย
ผมผมผมไม่ได้ขโมยครับใครไหนขโมยไม่เปล่าไม่ได้ขโมยครับ
ฉันละผิดหวังในตัวนายมากเลยนะ เสียแรงที่ฉันไว้ใจ
ผม
นายออกไปซะ
ผมผมไม่ได้ตั้งใจครับผู้จัดการ
งั้นฉันหวังว่าพรุ่งนี้ฉันจะไม่เห็นหน้าแกอีก ฉันไล่แกออก
ผู้จัดการผมไม่ได้ตั้งใจครับผู้จัดการผมไม่ได้ตั้งใจครับ
เขาทำให้ผมได้รู้ว่าการที่เรามองคนเพียงแค่เปลือกนอก อาจทำให้ใครคนนั้นสูญเสียโอกาสที่ดีไป และเช่นกัน ต๊อดคงรู้ถึงความยุติธรรมที่ผมมีให้เขา หลังจากที่ผมทำให้เขาต้องสูญเสียมันไป เพราะเพียงรูปลักษณ์ภายนอกของเขาเท่านั้น